น้องฟ้าคำรามตัวนี้เป็นลูกชาย ลูกชายฟ้าประธานนะครับตัวนี้เป็นลูกชายฟ้าประธานของกำนันบินนะครับกำนันบินบอระบือแม่บุญมีครับ ตัวนี้ น้องฟ้าคำรามก็ผ่าน <coughs> การประกวดมาหลายสนามเนี่ยสังเกตหน้านะครับ สังเกตหน้าจะเหมือนฟ้าประธานนะครับ ฟ้าประธานนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่หน้าหล่อนะครับ ตัวนี้ อัตลักษณ์ควายไทยไม่ต้องพูดถึงนะครับ อย่างหล่อนะครับ ตัวนี้ฟ้าประธาน สังกัดโมทนาสาธุฟาร์มครับผม สังกัดโมทนาสาธุฟาร์มนะครับ ดูบันท้าย โอ้โหกกหาง บันท้ายกีบขา ตัวนี้สำหรับเหมาะสำหรับการพัฒนาเป็นอย่างมากนะครับ เป็นพ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับ ดาวรุ่งของฟาร์มอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ สถิติก็มีถ้วยรางวัลติดมือนะครับ ติดมือมาแล้วนะ ผ่านการประกวด มาหลายสนามเลยนะครับ ฟ้าประธานครับผม หนุ่มหล่ออีกหนึ่งตัวอนาคตพ่อพันธุ์นะครับเด้อ